ดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ ช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าซึ้งใจกันอีกแล้วครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์ในประเทศไทย ซึ่งทั่วโลก ก็ให้ความสำคัญแล้วก็รู้สึกสลดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ โดยล่าสุดก็ได้มีการเปิดเผยว่าทีมสหรัฐอเมริกา ซึ่งทีมนี้จะลงสนามพบกับสาวไทยของเราในวันนี้นะครับ ซึ่งมีข่าวออกมาว่าสหรัฐอเมริกาขอ เอฟ ไอ วี บี ไปเลยนะครับว่าขอยืนหนึ่งนาทีเพื่อไว้อาลัยให้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย กับการกราดยิงที่หนองบัวลำพูครับ ก็เป็นเรื่องราวที่น่าซึ้งใจนะครับ แน่นอนว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดมากๆครับ ซึ่งทีมสหรัฐอเมริกาเองก็เป็นที่มีความรู้จักกันสำหรับทีมวอลเลย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือโค้ชก็รู้จักกันเป็นอย่างดี เรื่องราวซึ้งๆครับ กับการที่สหรัฐอเมริกาจะมีการยืนหนึ่งนาทีแสดงความอาลัยถึงเหตุการณ์ในประเทศไทยด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทีมสหรัฐอเมริกาจริงๆครับ